ไปนะครับ กินข้าวเด้อบัดนี้ กินข้าวกันนะครับ อร่อยไหมน้องตอง
อร่อย
อร่อยมากมากนะโอ้ยฝีมือสองคนแล้วเลย สองคนแล้วเราทำนะมันก็อร่อย ถ้าสามคนยิ่งอร่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าของลุงหว่าง ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มากินข้าวกันนะครับ กินข้าวแซ่บๆกันนะครับ เหมือนน้องตองว่าอร่อย โอ้ยทำไมมันใหญ่แค่แบบนี้ เดี๋ยวระหว่างดูคอมเมนต์กันนะครับ
อ่ะ เห็นสมุดสีเขียวไหม
ครับแล้วก็คุณสุริยาวันนะครับขาไก่กินข้าวนะครับ ครับกินเยอะๆนะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากครับ คุณสุริยาวันนะครับ คุณภาษาอังกฤษนะครับ คุณ อมรรัตน์นะครับ สวัสดีลุงหว่างน้องตองคนเก่งค่ะนะครับครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ นะครับน้องตองกินข้าวอยู่นะครับ มากินข้าวนะครับ ทุกคนนะครับ กินข้าวเด้อ ครับ กินข้าวกินข้าว ครับไปก็คุณภาษาอังกฤษนะครับ คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษแซ่บๆครับนะครับ ขอบคุณมากครับครับแล้วก็สวัสดีครับเชฟ เชฟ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 ตองหรือเปล่าเนาะ หรือว่าเชฟหวาน <laughs> ขอบคุณนะครับ ครับแล้วก็คุณสุริยาวันนะครับทำอะไรนะครับโอ้ทำ ทำอะไรน้องตอง เราทำอะไร ผัดกะเพราหอยนะครับ
สูตรอีพ่อ
สูตรเอ่อสูตร
ไม่เหมือนใครเลย
เออ <laughs> ไม่เหมือนใครเลยบอก โอ้พ่อไม่เอาเหมือนเด้อ พ่อจะเอาสูตรของพ่อแซ่บๆครับแล้วก็ขอบคุณมากครับ คุณวิลาวันนะครับนี่ก็ขอบคุณมากครับ กินข้าวครับ กินข้าวเด้อคุณวิลาวันนะครับ กินข้าวหรือยังเนาะทุกคนนะครับ ครับแล้วก็คุณสมปองนะครับ หัวใจในมือนะครับเนี่ย นะครับกินข้าวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับ มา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  เออพ่อว่าจะเอาอะไรเนาะมากิน พ่อก็ลืมละ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับมากินข้าวครับมันก็แกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ใส่ขี้ล้อเนี่ยเอ้าคือได้ขี้ล้อซื้อเอาบ่
อืม
ฮะ
ยืเอา
โอ้จีล้อตัวใหญ่แล้วอ่าลุงหว่างจะเรียกว่าจีล้อนะครับจีล้อก็แปลว่าจิ้งหรีดนะครับที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าจิ้งหรีดนะครับ
ภาษากลางหรือเปล่า
ภาษากลาง
แกงจีโป่งแกงจีโป่งใส่หน่อไม้
ภาษากลางเขาเรียกอะไรเนาะ
มากินแกงจีโป่งใส่หน่อไม้
จิ้งหรีด
เนื้อจีโป้มจีโป้มเป็นภาษาเหรอ
จีโป่งแล้วก็เออ
เฮ้ย
พ่อ
ทางลาวเออจีโป่ง
ภาษากลางเรียกว่าจิ้งหรีด
อืม
ผู้ไทยเออจีโล
ภาษาไทยอ่ะภาษาคนไทย
ผู้ไทยเออจีโล
คน คนผู้ไทยเรียกว่าจีล้อ
คนลาวเออจีโป่ง
อืมคนลาวเขาเอิ้นขี้โป้มบ่ทีเด้อคือเว้า
คน คนภาษากลาง
เบิ่งซิมเบิ่ง
เขาเรียกหน่อไม้ว่าหน่อไม้เราเรียกว่าหน่อไม้
คือว่าเข้มบ่คือไม่เข้ม
เออ
สำเนียงเราจะไม่เหมือนกัน
อืม
เขาเรียกเขาเรียกไม่เหมือนกัน
มันมีไข่ไหมอะ
ยังไม่มี
ทำไมไม่มี
มันยังไม่ถึงยามมัน
อร่อยไหม
อร่อยอืม
แมวมายำแมว
ยังไม่ถึงยามมัน
ยำหาแมวไม่ได้ไม่ได้ยำไม่ได้มีผักหมกอ่ะแกะที่มันยำไม่ได้
ก็มันเคี้ยวไม่ได้ มันแข็ง
ผัดไหม
กินได้
เออ
มันเผ็ด
เออ
ไม่เหมือนผู้หญิง
อืม
เหมือนผู้หญิง
จะอิ่มแล้วบ่จะไม่กินอีกบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินข้าวกับมะแตงนะนะครับเอาเปรียบ เอฟ ซี เด้อลุงบ่าวกินข้าวกันนะครับเผ็ดอยู่เนาะมาเผ็ดเนี่ย เราไม่ใครมีดปาดหรอก เห็น เพราะว่าอย่าฟันเยอะ
ฮะ
มีความเห็นนะฟันเยอะ
แม่นเพราะว่ามันเฮาซอกฟันแล้ว ฟันเฮากะละอี
อืม มันมีมือมันปาดเอา กลัวฟันเย็นจางเหรอ
เออน้ำ
เอา
หลาย
เอาซอสนะ เอาซอสมาใส่ กินไหมครับ เยอะๆ
ของ
กินเลย ครับในข้อลุงหว่างขอตัวกินข้าวนะครับ ไม่ได้พูดได้คุยเด้อ ที่ล้อ ยิ่งรีบ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะเยอะมากเลยนะ เอฟ ซี จิ้งหรีดนะ ถ้ากลางคืนมาแบบนี้นะมีแต่เสียงจิ้งหรีดร้อง
อืม หลายเพ้อ
อืม แต่ก่อนมันเยอะเลย
แถมตัวใหญ่
แต่ทุกวันเนี่ย
นายอาบมีกินข้าวกินน้ำฮะ
ไม่ค่อยมี
เรา
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
เราก็เพิ่มเห็นบ่ ข้าวก็ไม่กิน อยากกินข้าวอยาก โอ้โหเอา เราไม่กินข้าว
เรามีเยอะ แต่ไม่เยอะก็ไม่กิน
ยาหนิงมันไม่ได้ ไม่มี บุญก็เองบุญก็บุญไปซื้อ เรามีกินข้าวกินน้ำบุญเป็นอะไร
น้องตองเชื่อน้ำลายแล้วบ่
ฮะ
เชื่อน้ำลายใช่บ่
เจ้าเออ
โอ้ยยังเชื่อหลายเลย มันก็ไม่ทุกข์ก็เชื่อ
เอ๊ะ เอ๊ะเลย
เสียงเพอ
เป็นจัก
ฮะ
จัก
เติมน้ำให้เลยละ
น้ำมันนึง
แหงแมวมั้ง
นี่พอนะ
ฮะ
นี่พอ
อืม
ขอบคุณ
อ่ะเสียดายดิ
อืม
ไม่
เฮ้ยเก็บเอาไหม
มันมีท่าน้ำตกเลย
อืม
แค่นี้ก่อนนะคะ
เอาเลยมันขาดไม่ได้หลายตัวก็มันไม่ได้ติด
ชีเลย
น่ะ มันก็ล้างน้ำเอา
พอกินไหม
อืม
ไป
หลายมัน
ปูน
แล้วต้องเอสเพื่อตัวนี้
ไอ้เบอร์
ต้องปิดบ้างตัวนี้
ค่อยออกเลย
หือ
เออ
เอ้า โอ้อะไร
ก็อีบอกว่าค่อยปิด
โอ้แบบเลย
ออกแบบว่ากดเนี่ย
กดออกไปเลยแหละ เอ้าพอก็ปิดตัวคุณไหน
เอา เอาก็อีพอสีมาทางพีเนาะ
หู
ขอโทษจ้ะ
หืมตั้งแต่ดี เห็นพออยู่บ่
กดกด
เห็นพออยู่บ่
เห็นพอแล้วเห็น
เห็นเห็นเท้าความไหน
มี
หืมมันตั้งไหม